สวัสดีครับ ผมสิงหาเจษฎาจรัสกุลที่ปรึกษาฝ่ายขายของสยามนิสสันชุมพรสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป เราจะนำเสนอ Customer Promise หรือ4คำมั่นสัญญายังไงเพื่อช่วยปิดงานขายและเพิ่มยอดขายครับ เมื่อเข้าสู่กระบวนการปิดงานขายที่สำคัญกระบวนการหนึ่งแล้ว การนำเสนองานบริการหลังงานขายก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยทางนิสสันได้จัดกิจกรรม 4 คำมั่นสัญญาที่เพิ่มความเชื่อมั่น ความมั่นใจและความสะดวก ให้แก่ลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องเมื่อออกรถไปแล้วจะไม่ได้รับการบริการที่สำคัญของนิสสัน เพราะมีบริการหลังงานขายที่รองรับลูกค้าไว้ให้แล้วครับ ซึ่งจะมีหัวข้อดังนี้ 1. ใน 4 คำมั่นสัญญาที่ดีกว่าที่คิดคือ เราจะให้บริการด้วยความโปร่งใสลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องเข้าศูนย์บริการว่าจะมีราคาแพง ด้วยงานบริการเราจะประเมินราคาเช็คระยะและงานซ่อมประมาณค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งก่อนลูกค้าเข้ารับบริการทำให้ลูกค้าสบายใจได้สำหรับค่าใช้จ่ายที่ทราบล่วงหน้าทำให้ลูกค้าเตรียมงบประมาณไว้ล่วงหน้าโดยไร้ความกังวลครับคำมั่นสัญญาที่ 2 คือเราจะให้ความมั่นใจซึ่งลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยว่า การบริการที่มีคุณภาพและเป็นมาตรฐานทางนิสสันของเราได้มีการรับประกันงานซ่อมและงานอะไหล่เป็น 1 ปีหรือ 20,000 โล ซึ่งมั่นใจได้ในงานบริการงานรับประกันงานซ่อมและงานอะไหล่เพื่อเพิ่มความมั่นใจลูกค้าว่าซ่อมแล้วจะเสียตังค์ซ้ำสองอีกคำมั่นสัญญาที่ 3 เราจะให้ความสบายใจ คือเมื่อลูกค้าเกิดปัญหาเหตุการณ์ฉุกเฉินซ่อมเกิน 24 ชั่วโมง ทางนิสสันของเราอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าด้วยการมีรถสำรองไว้ใช้ทำให้กิจการของลูกค้าหรืองานของลูกค้าไม่สะดุดเลย แต่ไม่รับรองรวมกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับ และคำมั่นสัญญาที่ 4 คือเราจะให้ความอบอุ่นด้วย call center เบอร์โทร 024019600 ที่ครอบคลุมทุกจังหวัด และงานช่วยเหลือบริการฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง เบอร์โทร 02 305 8432 เพียงลูกค้านำรถเข้ามาเช็คในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นงานบริการลากจูง รถยก รถเสียฉุกเฉิน น้ำมันหมด แบตเตอรี่ ยางแบน เป็นต้น ทำให้ลูกค้ารู้สึกได้เลยว่าเมื่อซื้อรถไปแล้ว ทางนิสสันงานบริการหลังงานขายเปรียบลูกค้าเสมือนญาติ ไม่มีวันได้ทอดทิ้งยามลูกค้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินในด้านรถ รับประกันได้เลยครับ นี่คือสีคำมั่นสัญญาหรือ Customer Promise ที่ นิสสันมีให้ลูกค้า นั่นคือ การบริการและงานขายที่ ยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ